ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาระบายสีหน้ากากเจ้าชายกันนะครับ ด้วยสีที่เรามีอันน้อยนิดนะครับ เราไปหาซื้อก็สีหมดนะครับ สีเบอร์นี้หมดไปจากชั้นนะครับ เศร้าใจมาก แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไว้เดี๋ยวไปหาซื้อใหม่ ยี่ห้อนี้ไม่มีเดี๋ยวเอายี่ห้ออื่น ก็ระบายไปได้เลยนะครับ เป็นสีกลางๆของ ชุดนี้นะครับ เจ้าชายอะไรจะดำทั้งตัวขนาดนี้เนาะ บางทีก็ไม่เข้าใจนะครับ เจ้าชายทำไมจะดำทั้งตัวขนาดนี้นะครับ รู้ไหมว่ามันเปลืองสี ไม่ใช่อะไรหรอก แต่เปลืองสีนี่ก็ไม่เลวร้ายเท่ากับ มันจะแบ่งวัตถุต่างๆออกจากกันยากนะครับ แต่ถึงมันจะยาก แล้วเราจะทำยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครบละ เดี๋ยวไม่เราจะใช้สีแดงเลยแล้วกัน อันดับแรกก็ปีกหมวกด้านในเนาะ เราก็มาระบายซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับแล้วเราก็ ระบายในส่วนที่โดนทับอยู่นะครับให้มันเข้ม แล้วตรงขอบขอบ เราก็จะปล่อยขาวไว้นะครับเอ้ยไม่ใช่ปล่อยขาวปล่อยให้มันมี น้ำหนักอ่อนๆเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้สีเทาที่อ่อนลงนะครับ มาระบายในส่วนเงาของ ที่เป็นสีขาวของหน้ากากนะครับ กลายเป็นว่า หน้ากากนี้ไม่มีสีสันใดๆเลยนะครับ น่าเกลียดมาก คือมันทำร้ายจิตใจคนวาดรูปนะครับ แบบ มีสีเยอะแยะนะครับ แต่ไม่มีสิทธิ์ได้ระบายนะครับ ต่อมาก็ใช้สีแดงนะครับ ระบายตรงส่วนที่เป็นไม้อยู่ ดีใจมาก ที่ เราได้ระบาย สีอื่นนอกจากสีดำ ก็เกินไปนะครับ เวอร์ไป แต่ว่าก็ให้มันแบบ มีสีอื่นบ้างก็ได้อะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับสำหรับ คลิปการระบายสีหน้ากากเจ้าชายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าเพิ่งลา สำหรับน้องๆดีกว่าสำหรับน้องๆที่ชอบหน้ากากเจ้าชายนะครับแล้วสนใจจะลองหัดวาดก็ลอง หัดวาดตามได้นะครับกับคลิป สอนวาดนะครับแล้วก็มาระบายสีกับคลิปนี้นะครับ กับหน้ากากเจ้าชายที่เป็นพี่ดาว ขำมินนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ